สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY การทำคานปูนนะครับ มันจะต้องขุดหลุมเทเสาปูนก่อนนะครับ แล้วก็มาผูกเหล็กนะครับผม แล้วก็มาทำแบบนะครับนี่ การทำแบบมันต้องมีการตอกหลักยึดนะครับผม แต่ผมเป็นงาน DIY นะครับ ผมจะไม่ตอกหลักยึดนะครับผม ผมมีวิธีนะครับผมทำแบบนะครับนี่ให้ได้ขนาดนะครับผม แล้วก็เทปูนนะครับผม เพื่อทำคานได้นะครับผม เดี๋ยวผูกเหล็กให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วไปทำแบบนะครับผม เพื่อเทคานปูนกัน การยึดแนวแบบนะครับนี่เพื่อเทปูนด้วยเหล็กนะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะเทปูนได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ